น้อง
ต่อ
น้องพลอยสวยกับน้องเพชรใส
ต่อ ต่อไปหนูจะเป็นหัวหน้านะ
พลอยสวยเพชรใสใจเกินร้อยโอ้ยของจองพอดีเลย
อ่า เออ เบิ่งเห็นเห็นคนหลายก็เลยบอนบอนให้แล้ว
ฟ้าคู่แฝดเคที่อุ้ยสีตัวยังเขียน
ซึมเลยติ
ดอกฟ้าฝาแฝด
อืม <laughs>
น้องพลอยสวยกับน้องเพชรใสใจเกินร้อยกับผลงานเพลง แค่มแม่มอะแฮมรัด อุ้ยสีตาแล้ว
ว้ายเนาะ ล่าสุดตั้งฉายาตั้งฉายาให้ลูกแล้วก็แต่งแต่งเพลงให้แล้วกับผลงานซิงเกิลแรก
บ่ให้ จังไดก็บ่ให้
ซิงเกิลแรก
บ่ให้
ไม่
ง่วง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 ไหมคะง่วงไหมลูก
บ่ได้ให้ซึ่งกับชื่อผลงานเพลงที่พ่อแต่งให้ เข้มแม่เข้มแม่มาแฮมรัก
เอาเอาคือสีตาครับสนุก
ฉายาในวงการกับชื่อเพลง
อืมเต้นทานเนี่ยเต้นก็เก่งร้องก็เก่งดิบัดนี้ใหญ่ขึ้นมา
เออ เอาก็สีตาคักแต่ลูกมันหยังเข้าตาบ่บ่แม่นกากเพชรบ่
ง่วงง่วงบ่ลูกง่วงง่วงไหมคือจะง่วงนี่ล่ะแม่
อ่ะเออหันเออหันง่วงแล้วง่วงเอา <laughs> โอ้ย
อันนี้